สำหรับการบ้าน พวกเราจะต้องส่ง ผนังแล้วก็ street นะฮะแล้วอีกไฟล์หนึ่งก็จะเป็นเสานะฮะแล้วก็จะเป็นประตูนะครับสองไฟล์ด้วยกัน วิธีทำนะฮะคุณจะต้องเซฟเป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะฮะสมมติ color นะอันนี้คือ color ของส่วนของ wall ของผมนะฮะคุณอาจจะแยกแบบนี้ก็ได้หรือจะรวมรวมระหว่าง wall กับ street ด้วยกันก็ได้นะครับ speck นะฮะแล้วก็ bump นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าใน color ก็ปกติ color ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมาอ่าก็คือคุณก็ต้องสร้างของคุณนะครับ color อ่าเดี๋ยวมาดูใน spec นะฮะเดี๋ยวผมปิด ปิดในส่วนของ spec อ่า spec สังเกตว่าบางส่วนผมจะไม่ทำสเปคลงไปอย่างเช่น dirt พวกนี้นะผมไม่มีสเปค อ่ากราฟฟิตี้ผมไม่ใส่สเปคลงไปนะฮะผมใส่ที่ผนังของผมอย่างเดียวพวกกราฟฟิตี้นี่ไม่ต้องนะฮะ อ่ามันแล้วแต่คุณนะฮะตรงไหนอยากให้มีสเปคหรือไม่มีสเปคนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู bump นะฮะในส่วนของ bump อันนี้ผมไม่ bump เพราะว่าถ้า bump เดี๋ยวมันจะเป็นส่วนลึกลงไปนะพวกตะไคร่พวกนี้ผมไม่ bump นะครับ อ่าไม่งั้นเดี๋ยวปูนตรงนี้มันจะถูก ยุบไปด้วยบุ๋มไปด้วยรอยเข้มของ อ่า พวกตะไคร่น้ำนะพวก bump ผมไม่ใส่นะฮะกราฟฟิตี้ไม่ใส่ bump ไม่งั้นเดี๋ยวจะบุ๋มเป็นรูปกราฟฟิตี้นะฮะก็ไม่ถูกหลักนะครับ อ่าดังนั้นอันนี้ bump นะฮะก็เลือกเอาเองว่าส่วนไหนคุณจะ bump ส่วนไหนคุณจะไม่ bump นะครับส่วนไหนจะใส่สเปคไม่ใส่สเปค color นะครับคุณอาจจะรวม street กับ wall อยู่ด้วยกันก็ได้ หรือคุณจะแยกนี้ก็ได้นะฮะเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ก็ตรวจง่ายแล้วก็ทำงานก็ง่าย แล้วเวลาคุณเซฟมันก็ง่าย เช่น คุณจะ save as นะฮะ wall อ๋อโทษทีนะฮะอ่า street color wall color เซฟลงไปนะฮะแล้วก็ speck แล้ว bump นะครับ อ่า อาทิตย์หน้านะครับ อยากได้ไฟล์ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้สอนเรื่องจัดแสงต่อและจะได้จบ นะครับสามอาทิตย์ด้วยกัน แล้วอาทิตย์ที่สี่เราจะมาขึ้นโปรเจกต์ ฟักทองของเรานะครับ นะครับการบ้านจะต้องมีสองผืนด้วยกันนะครับ ผืนแรกก็คือผนังกับพื้นนะฮะผืนที่สองก็คือเสากับประตูนะฮะ บางคนชอบมาบอกอาจารย์ว่าไม่ได้สั่งนะมันเป็นไปได้ยังไงคุณคุณก็ต้องดูด้วยว่า texture ตรงผนังกับปูไอ้ปะไอเสาเนี่ย pipe กับ door เนี่ยไม่มีได้ยังไง มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ให้ส่งการบ้านทั้งหมดเลยนะครับอาทิตย์หน้า ครับผมสวัสดีครับ